วันนี้มาพร้อมกับน้องปูที่เพิ่งลอกคราบเสร็จนะคะ โอ้ยหยิบ มือถือมาถ่ายไม่ทัน ในช่วงที่เขากำลังออกจาก เปลือกเก่าของเขาอะนะคะ เนี่ยค่ะ พอเขาลอกคราบเสร็จเนี่ย เราก็ต้องแยกเขาออกจาก เพื่อนๆนะในบ่อนี้เนี่ย เพื่อไม่ให้ ปูตัวอื่นนะคะ มากัดกินเขานะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าสีนะคะของปูนาที่เพิ่งลอกคราบเนี่ย เขาจะมีสีเข้มกว่า เปลือกของเขานะคะ นี่ โชว์ตัวหน่อย นะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่า ถ่ายทันนะสำหรับ ปูที่กำลังลอกคราบอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าถ่ายทันก็จะอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ